ครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปสอนการสั่งซื้อสินค้าของเว็บ New to Kit นะครับผม เรามาเริ่มกันที่การเลือกสินค้านะครับ เมื่อเราเลือกสินค้าได้แล้ว คลิกเข้าไปดูรายละเอียดสินค้านะครับผม เลือกแบบที่ต้องการนะครับ พอเลือกแบบที่ต้องการได้เราดูว่าสินค้าในสต็อกมีไหมนะครับ ถ้าเกิดมีเราก็กด add to cart ได้นะครับ จะดำเนินการต่อไป หรือว่า add to cart แล้วเราจะไปในรถเข็นชำระเงินนะครับผม ในรถเข็นชำระเงินก็จะแสดงรายละเอียดของสินค้านะครับผม ราคาจำนวน แล้วก็ยอดรวมนะครับถ้าเกิดเราต้องการเลือกทำสินค้าเลือกสั่งซื้อสินค้าต่อกดเลือกสินค้านะครับ หรือว่าทำรายการสั่งซื้อก็กดรายการสั่งซื้อนะครับผม เราจะทดลองเลือกสินค้าต่อนะครับ เลือกสินค้านะครับผม ดูจำนวนในสต็อก แล้วก็กด Add to Cart นะครับผมจำนวนนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามต้องการนะครับแต่ต้องไม่เกินจำนวนสินค้าที่มีในสต็อกนะครับ Add to Cart นะครับ รถเข็นชำระเงิน ชื่อสินค้านะครับ รหัสสินค้า ราคา จำนวน ยอดรวม ทั้งหมด เมื่อเราต้องการทำรายการสั่งซื้อนะครับ กดทำรายการสั่งซื้อครับผม พอเรากดทำรายการสั่งซื้อนะครับ จะมีอยู่สองหัวข้อให้เราเลือกนะครับ สำหรับลูกค้าที่เคยสั่งซื้อแล้วนะครับผม ก็จะมีรหัสผ่านของผู้ใช้และก็รหัสผ่านนะครับผม ก็กดเข้าไปตามปกตินะครับในการสั่งซื้อ ส่วนลูกค้าใหม่ที่ยังไม่เคยสั่งซื้อนะครับผม กดตรงลูกค้าใหม่นะครับผม จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ที่จำเป็นต้องใช้อยู่ก็คือมีอีเมลนะครับผม ก็กรอกอีเมลลูกค้าไปนะครับชื่อผู้ใช้นะครับผม คือชื่อผู้ใช้ในระบบหรือว่าเป็นชื่อที่ใช้ล็อกอินเข้าในเว็บนี้นะครับผม ไว้สั่งซื้อสินค้านะครับผม แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ชื่อบริษัทถ้าไม่มีไม่จำเป็นต้องไม่ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับผม แล้วก็ชื่อจริงนามสกุลจริงที่จะใช้ในการจัดส่งสินค้านะครับ ที่อยู่ก็เป็นบ้านเลขที่เราแล้วก็ เป็นถนนซอยกรอกไปตามนั้นนะครับผม เขตจังหวัดก็ กรอกตามนั้นนะครับผมหมายเลขโทรศัพท์จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์มือถือหรือว่าโทรศัพท์บ้านก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมจะกรอกแตกต่างกันก็ได้แต่ในช่องที่จำเป็นดอกจันนี่ ต้องกรอกให้ครบทุกช่องนะครับ จากนั้นกดยอมรับข้อตกลงนะครับผมกดจำข้อมูลไว้ด้วยนะครับผม แล้วก็ส่งการลงทะเบียนนะครับชื่อของท่านก็จะ เข้ามาอยู่ในฐานข้อมูลของเว็บเราแล้วนะครับ ต่อไปนะครับมาดูนะครับ ชื่อของสินค้ารหัสสินค้าราคา จำนวนของสินค้านะครับผมที่สั่งซื้อไป ยอดรวมต่างๆนะครับผม ที่อยู่ที่เราได้กรอกไปเมื่อกี้นะครับผมถ้าเกิดจะแก้ไขก็กดตรงปรับปรุงนี่นะครับ แล้วก็ สถานที่จัดส่งก็คือตามที่เรากรอกไปเมื่อกี้นะครับผมถ้าเกิดอยากเพิ่มสถานที่ใหม่กด เพิ่มสถานที่จัดส่งตรงนี้นะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ เมื่อกดถัดไปแล้วนะครับมาถึงหน้านี้เป็นวิธีการขนส่งนะครับผม เราก็จะมีให้เลือกกัน ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับคือพัสดุธรรมดา อี เอ็ม เอส แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ สามารถเลือกแล้วก็ปรับเปลี่ยนได้นะครับ กดถัดไปนะครับผม ต่อไปมาถึงหน้าของวิธีการชำระเงินนะครับผม ให้ติ๊กตรงโอนผ่านธนาคารนะครับผมเพราะตอนนี้คงจะมีแต่ลูกค้าที่โอนผ่านธนาคาร เสมอนะครับผมกดถัดไปต่อนะครับ มาสังเกตตรงนี้ก่อนนะครับผมเมื่อเราเลือกวิธีการขนส่งแล้วนะครับผมจะมีค่าขนส่งและค่าจัดการตามที่เราเลือก เมื่อสักครู่นี้นะครับผม เราก็กดถัดไปนะครับ จากนั้นก็คือยอดรวมทั้งหมดนะครับผมก็คือนี่คือจำนวนสินค้าราคาค่าขนส่ง ยอดรวมที่ต้องโอนทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ยืนยันในการสั่งซื้อนะครับผม อาจจะฝากข้อความไว้ว่า ถึงเจ้าบ้านอย่างไรก็ได้นะครับผมแล้วกดยอมรับข้อตกลงนะครับแล้วกดยืนยันสั่งซื้อ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับผมท่านก็จะได้รับอีเมล เข้าในอีเมลท่านนะครับผม เวลาจะกลับไปสั่งซื้อสินค้าหรือดูแบบฟอร์ม สินค้าต่อหรือว่าไปดูสินค้าเลือก ซื้อต่อนะครับให้กดตรงหน้าแรกหรือว่า ให้กดตรงเมนูสินค้าด้านนี้ได้เลยนะครับ เราก็จะกลับมาหน้าสินค้าเหมือนเดิมแล้วนะครับผม การสาธิตขั้นตอนการสั่งซื้อสินค้าเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ